อ่ะ มันเข้ายี่สิบสามศูนย์สาม เอาผ่านสีดำ
บนไฟฮะ
เข้าไวไฟนะโตโยต้า
นี่ไม่ใช่อีซูเชฟ
เชฟใช่ไหมเอ้ยผมว่าแปลกๆประมาณนี้จะได้เห็นบรรยากาศประมาณเที่ยงคืนกว่า
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวกล้องนู้นมันจะดูเห็นชัดหมดเลย
ผมไม่ถามตำรวจว่าไอ้รถสจเขาเปิดไซเรนด้วยเหรอตำรวจเปิดไม่ได้นะ
เขาไม่มีใครยุ่งกับเขาอยู่แล้วเขา ตัวเขาน่าจะอยู่ท้องที่จังอุทัยอ่ะแถวอุทัยธานี
ใช่ครับ คือผมก็มากินที่นี่สี่ห้าครั้งกับพี่พวกพี่ๆแล้วอ่ะ
ปกติเขาไม่เคยมานะ
อืม
เมื่อวานมันมีมวยเขาบอกว่ามีมวย
อ่าโมทัศนะ
มวยค่ะเขาเขาชนะมวยค่ะ
ครับอ่า เขาก็เลยมามา มาเหมือนมาหาเพื่อนเขาแป๊บเดียวเขาก็ตอนเขาเข้ามาเขาเข้ามา ห้าทุ่ม
เขาคุยข้างนอกก่อนกับเพื่อนเขาผมเห็นแล้วผมยังคุยข้างนอกอยู่ร้านดู
เขามาดึกนะเขา เขาเพิ่งมานะ
ซูโซนี่ก่อนเนี่ย
ใช่ครับเขาเพิ่งมาเองมาร้านจะปิดละ
ตอนแรกเขามานั่งนั่งหลังผมนี่มีมีเด็กมานั่งสี่ห้าคนเอง
อืม พฤติกรรมก็
ผมถามนะผมออกมาดูอย่างเงี้ยผมจะหาเรื่องเนี่ยคนเดียวจะออกมาหาเรื่องสิบเหรอครับจริงไหมเป็นคนเราเอาตีไปแรกนั่นเหรอครับ
อืมอืม <laughs> เราก็รู้อยู่แล้วแบบนี้ใช่ไหม
อ่า คือมาเขาก็ ทุบสอยผมล่วงกลางรวบขาล่วงอ่ะแล้วจะเตะก้านคอได้เตะเข้าคางก็ได้
อืม
ผมก็กันอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็มาเป็นสิบเลยลุมหมดเลย แล้วตอนที่เขาเดินกลับมาเนี่ยผมลุกโทรหาแฟน
อืม
เขาถามว่ามึงลุกอย่าโดนอย่าโดนใช่ไหมแล้วผมมีโทรศัพท์มาปุ๊บเขาก็มาขึ้นรถหมดเลยแล้วผมจะถ่ายคลิปมั้ง
ไม่เห็นชัดนะเห็นหน้าชัด อีกคันนี้ ยังไงคันนี้ออกคันนี้เดี๋ยว อันนี้มุมหนึ่งอ่ะโอเคแล้ว อันนี้อีกมุมหนึ่งเพราะฝั่งนู้นมันเขารถกระจกผมถามพี่ใช่ไหมว่ามันอะไร
ใช่ครับตอนรถกระจกมาผมก็ ผมดูบุหรี่ผมถือบุหรี่ยังถือบุหรี่อยู่เลย
ฝั่งนี้ผมก็ไม่เห็นนะผมคิดว่าพี่อยู่ตรงนี้ตอนแรกไม่เห็น
พี่หลอพอก็ไม่กล้าไปช่วย สจเปียกอุทัยธานี เสื้อบอกเลย นี่อันนี้อันนี้คันหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ลูกค้านอกแล้วก็จะมีสีขาวของเขา
คันที่สาม
อ่า
อันนี้เหรอ
คันนี้นะครับ มีสีขาวคัน
มีไซเรนหมดทุกคันเลยมั้ง
คันที่สองครับ
ใช่ไหมมันนั่นเลยใช่ไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกับเราน่ะ มันลุมนะใช้คำว่าลุมใช่ไหม
สงสารลุง
ก็จะอ้างว่าทำคนเดียวหรือเปล่าเขาไม่เห็นกล้องกล้อง
ต้องต้องสอบ
กล้องต้องถามเราว่า ปิดไม่ทันเลยมั้งสงสัย เอาพูดตรงๆเออ
แค่คางครับ
ดีนะ
ดียังไม่เป็นอะไรมาก
ลูกที่บ้าน ถ้าวันนั้นเป็นหนักแล้วไม่มีใครรู้เรื่องอ่ะ ถ้าถึงกับขนาดโทรหาใครไม่ได้เราจะอยู่ยังไง
ใช่
ห่วงแค่ตรงนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอให้ตำรวจเขาเรียกกันแล้วกัน
ใช้คำว่ามีชื่อเสียง
เออได้ เป็นเป็นนักการเมืองชื่อดังอ่ะ กับสองก็ถูกมัว
พี่เดินเลยพี่
ขอนิดเดียว
แป๊บเดียวเดียวนิดเดียวพี่
ได้ได้คุยคุยกันขอเก็บภาพ
ยาวไปก่อนนะคุย เอา ประจำวันไปดีกว่า
ต้องถามก่อนต้องถามโรงพยาบาลก่อนว่าออก
เดี๋ยวร้อยเวรสอบปากคำ
อ่ะ
เดี๋ยวห้องนู้นดีกว่าไหม
ครับท่านได้ครับได้
เดี๋ยวพี่อู๋
กลางใช่ไหมท่าน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน
ไม่เดี๋ยวท่านยืนคุยนี้แป๊บนึงก่อนก็ได้
จะได้ไม่ต้องไป อินเสิร์ตเหรอครับใบแพทย์ก็ยื่นยื่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
มีมีมี
ไม่แต่หมายว่าใบแพทย์โรงพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวต้องให้ ร้อยเวรไปตามให้
แล้วที่ที่พนักงานสอบสวนส่งไปอีกตัวหนึ่งนะครับความเห็นว่ายังไง
อันนั้นจะเป็นของนิติเวชนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ร่วมกับ นะครับ
รอผล
ส่วนข้อที่จริงเป็นยังไงเดี๋ยวฝั่งนี้สอบปากคำแล้วก็
แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
โอเคครับครับครับ ยังไงผมให้เป็นความเป็นธรรมทุกทุกฝ่ายนะไม่มีปัญหาเพราะว่าต้องดูตามข้อเท็จจริงด้วย
โอเคครับ
โอเค ย้อยครับครับ ห้องนู้น ห้องอยู่นี่
ห้องนี้ก็ได้พี่
ตอนนี้เมื่อเช้านี่เห็นมีความคืบหน้ามีสจท่านหนึ่งใช่ไหมก็อ้างเป็นสจท่านหนึ่งโทรมาหาเราช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ท่านโทรมาขอโทษนะครับแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่าง บอกว่าเป็นลูกน้องท่านทำท่านมาเรียกสอบสวนแล้ว
ก็คือปลายสายนี่บอกเลยว่าว่าเป็นสจคนดังเลย
ใช่ครับครับผม
แล้วเขาเขารับผิดชอบยังไงบ้างครับ
ก็คือรักษาค่ายาบาลทุกอย่างครับค่ารักษาทุกอย่างให้หมดออกให้หมดแล้วครับ จ่ายให้หมดทุกอย่าง
แล้วตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างกลัวไหมหรือว่า
ก็นิดนึงครับ
ก็เลยมาร้องทนายโป้งใช่ไหมให้ช่วย
ครับผมครับผม
แล้วแล้วตอนนี้พนักงานสอบสวนเรียกมาทำอะไร
น่าจะสอบสวนมั้งครับเพราะว่ายังไม่ได้สอบสวนเลย
ยังไม่ได้สอบปากคำเลย
ใช่ครับ
แล้วอ่าเราเราเราดูแล้ว อ่าน่าจะตกลงกันได้ไหมหรือว่าถ้าเกิดเขาอ่ามาขอพูดคุยเจรจาเงี้ย เราจะยอมความไหมหรือว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดยังไง
ว่าน่าตกลงกันได้อยู่ครับน่าจะคุยกันได้อยู่ครับคุยกันได้อยู่
ก็คือพร้อมเจรจา
ครับผม
อ่ามากับผู้เสียหายมาเรื่องอะไรแล้วก็ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับคือเบื้องต้นเนี่ยทางผู้เสียหายที่เขาถูกชายฉกรรจ์รุมทำร้ายเนี่ยเนื่องจากเขาทราบข้อมูลว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ที่มาทำร้ายเขาเนี่ยเป็นลูกน้องของสจชื่อดัง เขาก็เกรงว่าเขาจะไม่รับความเป็นธรรมในทางคดีแล้วก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันก็เลยมาปรึกษาผมแล้วก็ขอให้ผมเข้ามาช่วยเหลือทางด้านคดีวันนี้ผมก็ประสานกับพนักงานสอบสวนร้อยเวรเจ้าของสำนวนเนื่องจากว่าทราบว่ามาแจ้งความแล้วแต่ว่ายังไม่มีการสอบปากคำนะฮะวันนี้ก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำแล้วก็จะได้ติดตามผลการรักษาผลของแพทย์ที่ตรวจร่างกายแล้วก็ผลของการตรวจ บาดแผลของน้องแพทย์นิติเวชเพื่อมาประกอบสำนวนเพื่อพนักงานสอบสวนก็จะได้มีความเห็นว่าจะแจ้งข้อหาอาจจะเป็นทำร้ายร่างกายหรือว่าร่วมกันทำร้ายร่างกาย เป็นอันตรายสาหัสหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอผลของของของแพทย์อีกทีนึงครับ
เบื้องต้นทางนู้นเขารับผิดชอบเลยใช่ไหมครับ
ถามจากผู้เสียหายนะครับน้องเขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งโทรมาอ้างว่าเป็นสจ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้แล้วก็เดี๋ยวจะนัดหมาย คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวกำลังกำลังประสานกันอยู่ครับว่าพรุ่งนี้กี่โมงจะมาเจอกันที่โรงพักปากเกร็ดเนี่ยครับเพื่อมาเจรจาเรื่องค่าเสียหายอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้น้องเขาเขาเขากลัวเรื่องความปลอดภัยมากกว่า
ก็คือถ้าตกลงกันได้มันยอมความกันได้ใช่ไหมครับ
คดีนี้เป็นคดีอาญานะครับอาญาแผ่นดินด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะอันตรายสาหัสหรือทำร้ายร่างกายธรรมดาเนี่ยก็ไม่สามารถยอมความได้แต่ถ้าเกิดคู่กรณีที่เขารู้ว่าเขาผิดพลาดไปเขา ทำผิดแล้วสำนึกผิดแล้วก็มาเยียวยาผู้เสียหายจนทำให้ผู้เสียหายเนี่ยไม่ติดใจอันนี้ก็เป็นเหตุนะครับที่ว่าจะเข้าสู่กระบวนการของศาลแล้วศาลท่านก็จะดูพินิจดูว่ามีการเยียวยาแล้วชดใช้แล้วแล้วก็สำนึกผิดแล้วอาจจะเป็นเหตุให้ศาลท่านพิจารณาโทษให้น้อยลงได้ครับ
ติดไซเรนนะครับมันจะมีความผิดอะไรไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายพรบรถยนต์นะครับแต่เรื่องนี้ผมฝากพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดนะครับเนื่องจากอันนี้ความมาปรากฏกับเจ้าพนักงานแล้วคุณเห็นในคลิปวงจรปิดที่ลานจอดรถแล้วว่ารถตู้นะแล้วก็รถที่ตามแล้วก็รถเก๋งสองสามคันเนี่ยเขาเรียกกฎหมายว่าติดไฟวับวาบนะฮะหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าไฟไฟไซเรนเนี่ยนะฮะซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากขนส่งนะฮะอันนี้ก็มีความผิดแต่ก็ต้องดูนะครับว่าพนักงานสอบสวนของโรงพักปากเกร็ดเนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดีนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะถ้าหากไม่แจ้งพนักงานสอบสวนก็มีความผิดได้นะครับเพราะว่าความปรากฏกับเจ้าพนักงานแล้วเจ้าพนักงานต้องแจ้งความดำเนินคดีครับ
อาจจะเป็นเหมือนตัวกลางเชื่อมระหว่างลูกน้องเขากับ
อืม ครับ แต่จริงๆไม่น่าเขาไม่ได้เจ็บเยอะนะ เขาไปกับแบงค์ไม่ใช่เหรอ
ก็เห็นในทีมนะพี่
อืมไม่
ไหมคะลุมไหม
กล้องวงจรปิดมันไม่เห็นแบบนั้นนะไม่มีวิ่งไปห้าม
อืม
หรือเปล่า
แต่แต่กล้องคือมันกรูลงไปเลยไงคะ
แต่ ก็ใช่มันไม่ได้กูไป <laughs> มันไม่ได้เห็นชัดไง
ก็เปิดประตูลงไปอย่างเงี้ยมันก็
มันไม่ชัดเลยเขาอยู่ในลานจอดรถมันไม่มีมุมแบบนั้นไง
อืม ก็ก็ยังไม่ชัดว่าเป็นการลุมหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ยังไม่ชัด นะครับก็อาจจะมีเรื่อง
ทำร้ายกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ยค่ะความคืบหน้าเกี่ยวกับคดียังไงบ้างคะพี่
ครับในส่วนนี้ก็ในส่วนของปากเกร็ดนะครับสภ.ปากเกร็ดร้อยเวรเนี่ย รับในส่วนของบันทึกประจำวันตั้งแต่วันนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับส่งใบแพทย์ตรวจทุกอย่างนะครับในส่วนของการสอบปากคำของผู้เสียหายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ฝั่งผู้ทำร้ายเนี่ยนะครับตามคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ มาสอบปากคำนะครับรู้สึก ผู้เสียหายจะมาสอบปากคำน่าจะภายในวันนี้นะครับส่วน ในส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับก็นัดว่าพรุ่งนี้จะมาสอบปากคำ
อืม
นะครับส่วนในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูในส่วนของ เอ่อข้อกฎหมายดูกล้องวงจรปิดว่าเหตุเกิดยังไงจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเหตุเกิดเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและส่วนนี้ก็คือในส่วน ทุกอย่างเนี่ยก็รับเรื่องหมดแล้วไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะผู้กำกับค่ะเห็นบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดของนักการเมืองที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมันจะกระทบต่อรูปคดีไหมคะเห็นบอกว่าเป็นนักการเมืองที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอะ
อ๋อไม่หรอกครับเพราะว่ายังไง ในส่วนของการทำคดีเราให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่ายอยู่แล้วนะครับเหตุเกิดยังไงเราก็ ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายว่าเหตุเกิดแบบไหนนะครับแต่ส่วนว่าต้องมาดูใน ข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ค่ะเขามีการติดต่อประสานมาที่ทางทางโรงพักหรือยังคะ
ครับ ก็ได้คุยกันหมดแล้วครับในส่วนของทั้งผู้เสียหายแล้วก็ฝั่งคู่กรณี
อ่าก็คือจะมาพรุ่งนี้
นะครับ ครับ
เอ่อในเบื้องต้นมีการสอบถามไหมคะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็เบื้องต้นก็คุยกันในในเบื้องต้นนะครับแต่ในเรื่องการสอบปากคำเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหาถ้าอย่างนั้นนะ
ยัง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 ครับยังนะครับเพราะว่าต้องมาดูข้อเท็จจริงทั้งหมดประกอบอีกครั้งหนึ่งก่อน
ค่ะ คิดว่าจะมาพรุ่งนี้ค่ะทั้งหมดที่ก่อเหตุหรือว่าเฉพาะตัวท่านสจเองนะคะ ที่จะมา
ก็เดี๋ยว ประสานน่าจะนำผู้ก่อเหตุมานะครับ ส่วน บุคคลอื่นหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยว ต้อง ให้เราเรียนประสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ กี่คนคะที่ว่าก่อเหตุที่จะมาพรุ่งนี้
ยังยังยังไม่ทราบรายละเอียดเลยครับในตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมตามในส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณ
ครับ